สวัสดีครับ อยู่กับช่องวัยรุ่นป่าสัก Channel นะครับผม
โลจักบาท
แปดสิบเก้าวันนี้ก็ วันนี้ก็สิมากินลูกไหนครับ ลูกไหนพี่ลูกไหน ลูกไหน
ไม่รู้เหมือนกันลูกไหน
ลูกไหนนี่ สมมันหวานผสมน้ำจังไหนครับ
ตาย
อันนี้หน่วยซุกมัน อืม หวาน หอมแล้วก็ฝาด
กับแกมฉันดีเลย
นี่ครับ
เศร้าอยากนอนเลย
อืม อร่อยจริงๆครับ อืม ฟังเสียง อ่ะ อืมในมัน นี่ ลูกนี่ลูกดิบในจังหน่อย เนื้อก็จะแดงไม่ค่อยมาก พริกเกลือครับ อืม ลองไปซื้อมาชิมดูนะครับ ผมสั่งใน ในเพจ Facebook เพจหนึ่งแต่ว่าผมเก็บปลายทางแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เพจของผลไม้ภาคเหนือมาแปะไว้ใต้คลิป YouTube นะครับผม อืม นี่สีชมพูอ่อนนะ
แม่งเศร้าอยากนอนเลยว่ะ
นี่
เปรี้ยวจี๊ดแต่นี่มันหวานเจี๊ยบ
มันกับฝาดอยู่
ฝาดอยู่นะ
อืม มีประโยชน์มากนะผมบอกไว้ก่อน วิตามินซีสูง แล้วก็น่าน่าจะมีธาตุเหล็ก หรือธาตุหยังบ่ฮู้ บำรุงเลือดเพราะว่ามันเนื้อแดงน่าจะคล้ายแตงโม
มันช้าละอหย่าง
น่าสิสาระนะครับลองไปค้นหาเบิ่ง คือยังมันแน่นๆเนาะ กินไปจักหน่อยก็ส่งอิ่มบ่ มันคือถ้วยบ่ นี่เรากัดใกล้ๆดู อืม อร่อยแรงนี่ อืม เจียวผม นี่ อืม นี่ครับ ทีเด็ด
ซื้อมาหลายอยู่
สองโล รู้สึกอิ่มแล้วครับ นี่บอกเขาจะเพศบวยเนาะ
แม่นลูก
อาทิลูกอันนี้ก็มีส่วน
ลูกบวยก็ลูกบวยเลยเนาะ
มันเห็นได้หลายบวยด้วยอ่ะ ข้อยเคยกินนะดูครับดูอันราคาไหมมันมีบวย ก็คือว่าลูกไหน โอ้ว่า
เรียกประโยชน์ลูก
สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม ช่องวัยรุ่นป่าสัก Channel ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับไปกันครับ